อาจารย์ดร.ศตพล มุ่งค้ำกลาง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งที่ 12 ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2567 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณารายงานในการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เดือนพฤศจิกายน 2567 การพิจารณาการขออนุมัติผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ การพิจารณารายงานผลการดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตร ตามเกณฑ์ AUNQA ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 5 หลักสูตร การพิจารณาการติดตามผลการดำเนินการของหลักสูตร ตามเกณฑ์ AUNQA ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 5 หลักสูตร การพิจารณาผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามเกณฑ์ EdPEx ระดับคณะ การพิจารณาคุณสมบัติศักยภาพของผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ในการแต่งตั้งเป็นประธานสอบวิทยานิพนธ์ในหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 รวมถึงการพิจารณาแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ด้วย